ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic Tv ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก เออ นั่นแหละ โอ้ย เล่น Team Fortress ดีกว่า แม่งอุ๊ยเอออะไรวะ เออ เออ สงสัยทำงานหนักไป
เพดาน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 รับได้อีดู
เฮ้ย
เอาไปกัน
เฮ้ย engineer
ไอ Heavy มันเป็น spy เออ โจ้เฮ้ย มึงรู้จักป่ะเด็กช่างสถาบันน่ะอ๋อเหี้ย อ้า อืม
เฮ้ยเพื่อน sniper
เอาเยี่ยวกูไม่แดก รสชาติจีกูเป็นไงไอหัวเถิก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  เจ็บกระทะทองคำเนี่ยไปแล้ว
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ปันหลัดคิก เอ้ยเฮียกูต้องมาซ่อมสะพายเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ เออเออ ดูไอ้น้องว้าว
โอ้
โอ้โอ้ปื้มอ่ะสิก้า
ตัดตึงตัวตัดตึงตัวมานี่มานี่มาเตอตัดตึงตัวตัดตึงตัว จิกกี้มึงฆ่าเขาเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
มึงฆ่าเขาไอ้เวรไอ้เวรไอ้เวร
เอ้าอะไรวะ เอะได้บอกว่ะ
ไปไปน้องว้าวคนรวยเขาจะเดิน
เออ เออจริงด้วยนี่ไง
<laughs>
ช่างเถอะเราเกิดเป็นกระเทยเราต้องสู้
หมอครับหมอครับหมอ
หมอครับหมอครับหมอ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 
เป็นไง หมอหมอหมอ เฮ้ยไม่รู้จะเล่นอะไรดีเล่นเอจีเนแล้วกัน เออ เออว่าแต่มันต้องทำไงวะ
เราจะทำตาม
เออ
ไม่ได้กุด
เออ ทีมมเหรอเออ เออเออเออ
โอ้พระเจ้าท่านผู้ชมดูนั่นดิตูดไปโลมันใหญ่โมโหลาดอก
แกคิดว่าตัวใหญ่ๆของแกจะช่วยแกได้เหรอ
เฮ้ยบูลลี่กูโอ้แกหมด
นี่
อืมได้หมวกโซเจอร์มาแฮะ ยิงตามมานะพวกคน
อีกตัวนาทีเราก็ชนะแล้วนายจ้า เฮ้ยพวกฉันรู้อะไรนี่ไว้ซะ นี่อืมนายพร้อมหรือยังครับบอย แน่นอนสิใส่ว่าจะบอทีมกัน โซเจอร์อยู่ตรงนั้นจัดการมันเลย เอ้า โอ้ยจะบ้าตายเออ คือกูคนอึ้งอะไรก่อน น้อยคิดว่าแกอยู่ที่สูงแล้วแกจะปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้มันต้องเจอกู เอาละไปแล้วเว้ยเอาละ เอาละโอกาสทองกูมาแล้วไปแล้วเว้ย ยายตายซะเถอะอีอ้วนโอ้ยโอ้ย
ว้ายตายแล้ว
แม่งกูลืมใส่รองเท้ากันกระแทก โอ้ อยากได้ตาเหรออันนี้
Very good ดิบซ้ายดิบขวาดิบซ้ายดิบขวา
มาแล้ว
ดิบซ้ายดิบขวาดิบซ้ายดิบขวาป้องดิบซ้ายดิบขวาดิบซ้ายดิบขวาป้อง
เปรี้ยง
วายดูจริงเหรอครับฟูวายดูดีครับฟู ดูดีครับฟู อะไรวะ ฉี่
เอาโรตีของอีนี่ไปกิน อืมอืมอืม เอ้ย
ว้าว นี่ นี่นะ
อืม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 
เขาเขาเขาเคาน์เตอร์
โอ้โหมันเคาน์เตอร์ได้หมดเลย
เฮ้ยยมดียมดียม
เฮ้ย ง้อยอีนี้จะไม่ทนจับมาตามแล้วจ้า
เด่นออกเจยกออก
เฮวีมันก็นานแล้วที่เราไม่ได้ออกมานั่งกันสองต่อสองแบบนี้
แน่นอนเจ ดูนี่นี่
แซนด์วิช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 
อะไรอะเฮวี
แซนด์วิช
นกนะ
แซนด์วิชแซนด์วิชเพื่อนเราแดกแซนด์วิชแต่กูดื่มน้ำสปอนเซอร์อืม no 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 ส่งแบบเป็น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  no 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 เออเออติด
ได้ธนูของ sniper ไหม งั้นก็
เล่นเลยแล้วแม่งเลยแล้วกันเออน้อยเออเนี่ย spy เนี่ย spy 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 spy
กูเลือกไม่ได้
กูเลือกไม่ได้ spy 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 เออกู
นี่เนี่ย
ว้ายไอ้โง่เอ้ย
ได้เวลาเคลียร์สนามอุ้ย อุ้ยตายเจ๊ ได้ ได้เวลาเคลียร์สนาม อุ้ยตายเจ๊ อยากลองหมอกนี้มานานแล้วอืมเก็บไว้นอน ลบไปไอ้น้อง ขาใหญ่จะเดิน
เออเออเออเยอะ
บัง โอ้โอ้ชิบหายแล้ว
เธอมาตั้งเวลาพอดี
เฮ้ยฮัลโหล อ้าวแม่ง เอ เอฟ เค เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาดูนี่ดิ
วาย เพื่อน เอ เอฟเค
โอ้
อืมไอ้เย็บ
เยอะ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 
โห
เย็บเย็บ
เยอะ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 
แดก
เย็บ
เยอะอะไร
เจ๊
เย็บเย็บ
กันเนี่ย
อ้าว
เออเออ
เออ
โอ้
เออ
อะดวบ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  เย้ ดูท่าทางสงกรานต์จะมาไวกว่าที่คิดแฮะ
เออเออโอ้ยเออหมอครับ หมอ เอาหมอไปไหนวะ เออเฮียอะไรเนี่ย
ทุกคนกูเป็นพิงที่พายพลังแห่งมิตรภ
เรื่องนี้งาน
กูจะไม่
าพ yes จะได้ซ้ำกันแล้ว
ละเจ้าอุ้ยตกใจเจ๊ อาสเคโนอยู่ไหมวะ
เฮ้ยหืมมึงจะโดนกับกูเหรอได้เฮ้ย นี่นะ แน่จริงมึงอย่าหลบดิมึงนั่นแหละอย่าหลบ
อืม
เนี่ย
เออเชื่อ
ไม่โดนเท่าไหร่
อุ้ยตายแล้ว ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ เออไม่ได้หมายถึงทุกเธอ
ตามมาพวกเราอยู่แล้วเจ๊
เงยไม่ไหวแล้ว
ปลดปล่อยพลังโอ้ย
กระเท
ว้า
ยเฮ้ย เย้ยไอ้นั่นก็ยิงยิงอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้การแล้วอีกเนี่ยต้องใช้สมองอีนี้มีดาบมีโล่แปลว่าอีนี้เป็นโซนิก แวบไปแวบมาใช้เลยอืมแผนยอดเยี่ยมอืม ชาวบ้านบางระจาโอ้ย
ช่วยด้วยกระเทยจะข่มขืนผม ยังไม่ได้เอาไปใช้กับเฮฟวี่เลยอ่ะเออ
เย้ เสร็จโจร
อืมปรับสายดีดแป๊บหนึ่งแล้วก็
โอ้ย
บอง แทง <laughs> โอ้ โชเรียวแคนบอง
แทงแม่งเลย
ว้าวอันนั้นออกชื่อดอกนี้เจ๊
เออว้ายอะไรเนี่ย โอ้ย อุ้ยตายแล้ว
เจ๊ครับ
เฮ้ยเฮฟวี่โค้งเฮ้ย
อย่า
ว้ายมาไงเนี่ย
รอก่อนนะว้ายกำจัดพวกสีน้ำเงินให้หมดเข้าใจไหม
โอ้โอ้
พระเจ้า
หลบไปโอ้ยเฮ้ยหมอกูไม่ได้จะบอกมึงไม่ห่วย
อะไร ว้ายเอาหมุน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 เอาเยี่ยกูไปแดงเอาหมุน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 
ไม่ต้องห่วงโอ้ย ไม่ต้องห่วงเฮฟวี่
มันแผลตลอดได้แน่นอนเลย
เจ๊ มาช่วยแล้วอืม
โอ้ ฮ่า
Hey guys, I'm going A F K, B R B.
ฮะ เออเยี่ยมเลยเออ
โดดิโดดิโดดิโฟโฟโฟ โอ้โอ้โอ้โห
แยบสิครับจังหวะนี้
เออกูรำคาญโอ้ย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 
โธ่ ไม่เห็นมีเพื่อนเลย เออแม่งเล่นเซิร์ฟเวอร์สร้างก็ได้วะ ฮัลโหลโอ้ โอ้โห ฮะ
อืมเอาไปมันแดชก็จะจะได้จ้ะ ได้เลยเยอะ เยอะ เยอะ เออ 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 เจอเจอโอ้ยมึงนี่ไปพ้นฉากได้ไหมเนี่ยกูขี้เกียจพากละ
เออนั่นแหละ